นี่นะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมพล N สาม F D Y ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาเริ่มงานนะครับผมสำหรับลำนี้นะครับ FW สองร้อย นะครับอันนี้เป็น เอ่อ เบสคาร์บอนไฟเบอร์นะครับอันนี้น่าจะเป็นเบสแต่งนะครับผม เจ้าของลำน่าจะเปลี่ยนมานะครับนี่นะครับ นี่ตัวกล่องตรงนี้นะครับผม กล่องตรงนี้กระโหลกมันขยับเปิดได้นะครับผม น่าเดาว่าเทปที่ติดมาก็คือน่าจะติดเพื่อไม่ให้กระโหลกมันเปิดหลุดออกมาอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ baud rate หางก็ยังลื่นนะครับผม โอเคครับที่เหลือก็เดี๋ยวเช็คชุดไฟนะครับผม แล้วก็ ทำการทดสอบการทำงานของชุดไฟนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปดูค่าในกล่องนะครับผมว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็ไปทดสอบบินกันครับ นี่นะครับสำหรับตัวนี้นี่ ไปลุยกันครับเพื่อนๆครับผมส่วนอุปกรณ์ในการเซตนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมที่ใช้กับทุกลำนะครับ นี่นะครับผมก็ swash plate setter นะครับระดับน้ำ แล้วก็ pitch gauge นะครับแต่ว่าลำนี้มันเป็นฮอเล็กนะครับผมเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ balancer นะครับผมเราใช้เพียงแค่ตาชั่งตัวนี้เป็นดิจิตอลขนาดห้าร้อยกรัมนะครับก็สามารถที่จะวัด balance ของตัว base ได้แล้วนะครับผมเพราะมันเป็นฮอเล็กนะครับฮอเล็กก็คือมันมันมีผลน้อยนะครับเมื่อใส่ที่ balance นะครับแต่ถ้าเป็นแบบสี่ห้าศูนย์ขึ้นไปนะครับผมก็จะใช้ balancer นะครับที่เป็น T-bar ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ลุยครับ ครับเพื่อนๆหลังจากทำการเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปดูค่าในกล่องแล้วนะครับเพราะว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับเขารองรับแค่เฉพาะ บลูทูธนะครับผม ก็เข้าไปดูค่ามาแล้วนะครับค่าก็ต้อง ปรับแก้นะครับเพี้ยนนะครับผมแล้วก็ swash plate นะครับ เพี้ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับผม จึงเป็นสาเหตุให้ลำไม่นิ่งนะครับผม แล้วก็ ที่ตัว grip base นะครับซ้ายขวาก็มี gap นิดหน่อยแต่ตรงนี้ปรับแก้ให้แล้วนะครับ เบื้องต้นตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับแต่หลักๆก็คือค่าในกล่องนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวไปทดสอบบินกันนะครับตอนนี้ค่าที่กล่องเนี่ยปรับแก้หมดแล้วที่เหลือมันก็คือชุดไฟของตัวลำนะครับว่าทำงานปกติหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น baud rate นะครับทำงานปกติหรือเปล่าหรือเปล่านะครับผมแล้วก็กล่องนะครับปล่อยรอบให้กับ main motor กับ tail motor นะครับ ปล่อยรอบได้คงที่ปล่อยรอบได้ดีหรือเปล่านะครับ servo ทำงานได้โอเคไหมนะครับผม เพราะว่าค่าที่กล่องอ่ะโอเคแล้วนะครับค่าที่กล่องตอนแรกอ่ะไม่ไม่ค่อยโอเคครับผมก็ปรับแก้ให้ให้ค่าที่กล่องเนี่ยโอเคแล้วที่เหลือก็คือการทดสอบชุดไฟของตัวลำนะครับ อ่าไปลุยกันครับผม
นี่นะครับผมผมเสียบมาประมาณหกนาทีได้แล้วนะครับยังจับดาวเทียมไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวกล่องนะครับตัวกล่องนะครับตรงนี้มันเปิดอ้าได้นะฮะ สังเกตว่าเทปที่ติดน่าจะติดเทปมาเพราะว่ากล่องมันเปิดอ้านะครับ แต่ข้างหลังก็ยังเปิดอ้าได้อยู่ดี ผมเอาเทปใยแปะไปให้แล้วนะ อันนี้น่าจะมีปัญหาที่กล่องนะครับผม เพราะปกติป่านนี้ต้องจับดาวเทียมได้ครบแล้ว ไฟตรงนี้จะเป็นสีเขียวค้างพร้อมเล่นแล้วครับ อันนี้ไม่ไม่ได้เลย แต่ว่าควบคุมลำได้นะ เห็นไหมครับ ควบคุมลำได้ปกติ อ่า ก็ลองดูนะครับ รอ ก็เทสปล่อยรอบนะครับ อ่า โอเคครับผม นี่นะครับ เช็ค stabilize นะครับ ปล่อยกันนะครับ ปล่อยกันนะครับ เดินหน้าปล่อยกันนะครับ ถอยหลังปล่อยกันนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราบินเดินทางดูไปที่ร่มๆหน่อยนะครับ นกเข้าไปตรงร่มนะ
เดินไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าโอเค วันนี้ลมแรงนะครับผม แต่เขาก็สู้ลมได้เนาะเขาสามเซลล์นะครับ นี่นะครับผม บินเดินทางนะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวลงจอดได้นะครับ นี่ครับ ขนาด test บินนะครับ ตัวไฟสีเขียวนะครับ ก็ยังไม่เข้าโหมดที่เจอ จี พี เอส สมบูรณ์เลยนะครับ อันนี้ปัญหาเนี้ยน่าจะต้องเปลี่ยนกล่องนะครับผม เพราะว่าเขาจับดาวเทียมไม่ได้อะได้ก็ได้ไม่สมบูรณ์ บินด้วยดาวเทียมนะครับ แต่ว่าเจอไม่สมบูรณ์ครับผม ตอนนี้ผมไม่เข้าโหมด Return Home นะครับ เดี๋ยวลงจอดก่อน เพราะว่าเข้าโหมด Return Home ไปนะครับ เราไม่รู้เลยนะครับ ว่าเขาจะบินลงมาจอดที่เดิมหรือเปล่า หรือเขาจะบินบินไปเลย บินไปที่อื่นเลยนะครับ สังเกตไฟสีเขียวยังไม่ค้างนะฮะนะครับ แต่บินได้ขึ้นได้ลงได้นะครับ ซ้ายปล่อยกัน ขวาปล่อยกันเห็นไหมครับ เดินหน้าปล่อยกัน ตัวกล่องนะครับ stabilize ของกล่องกันถูกต้องทุกแกนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราลงจอดเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ปัญหาที่ตัว swash plate นะครับ ก็คือตัวองศานะครับ เพี้ยนนะครับ swash servo swash ทั้งสามตัวนะครับ องศาไม่เท่ากันเลยนะครับผม แต่อันนี้ก็คืออาการบินก็ตามคลิปนะครับ เวลายกลำไปเขาก็นิ่งได้ควบคุมได้ stabilize ทำงานปกตินะครับ ตัวหางนะครับผมก็ไม่ได้ไหลไม่ได้โบกไม่ได้ล็อกนะครับผมนะครับ ปัญหามีเพียงแค่อย่างเดียวครับ อย่างที่ผมแจ้ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี่ครับ กล่องควบคุมของเขานะครับพ่อเห็นไหมครับ นะครับ เสียบแบตไปเล่นไปตั้งนานแล้วครับ ยังไม่เจอดาวเทียมเลยนะครับผม ถ้าเจอดาวเทียมครบตรงตามกำหนดนะครับ ก็คือเป็นความปลอดภัยสูงสุดของเขากล่องมันจะต้องเป็นไฟสีเขียวค้างนะฮะ โอเคครับผม แต่บินได้เล่นได้ครับ แต่ไม่สมบูรณ์นะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนกล่องตัวนี้ครับ เพราะว่าตัว จี พี เอส มันอยู่ในชุดกล่องของตรงนี้นะครับผม ข้างล่างนี่มันเป็นแค่เซ็นเซอร์ ตรงนี้มันไม่ใช่ จี พี เอส เนาะ มันเป็นแค่เซ็นเซอร์เฉยๆ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม บินเล่นก่อนได้ครับ แล้วก็ถ้าต้องการเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็นี่นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับผมครับ แล้วก็ swatch plate นะครับ เพี้ยนหมดเลยนะครับ ตั้งให้หมดแล้ว pitch เพี้ยนนะครับ pitch ลบ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ
อ่า pitch ลบเนี่ยประมาณสิบหกนะครับผมซึ่งมันมันหนักเกินไปนะครับ ส่วน pitch บวกมีแค่เก้านะครับ
ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม
ผมตั้งให้เป็นค่าที่เหมาะสมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ
โอเคครับ ก็บินได้เรียบร้อยตามคลิปนะครับผม
ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม
แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับที่เขายังไม่สมบูรณ์
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
โอเคครับผม นี่ครับ ส่วนตรงนี้ฝาที่เปิดพังงาบพังงาบได้ผมใช้ ใยสับปะรดปะให้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เปิดไม่ได้แล้วนะฮะ ตอนแรกมาฝาตรงนี้มันเปิด โอเคครับ ผมเซตไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องวางระดับน้ำที่ฝา ถ้าฝามันเปิดเอียงนะครับ เซตไปมันก็เอียง โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ